ปลอบนกยูงไม่ให้ร้อง ยกครอบครัวบินลัดฟ้าไปพักผ่อนสุดชิลอีกแล้วสำหรับซุปตาสาว ชมพู่อารยากับสามีหนุ่มน็อตวิศรุตที่ล่าสุด ได้พาลูกๆ ทั้ง3คนสายฟ้าพายุและน้องเกลไปเที่ยวที่ประเทศสิงคโปร์ โดยแม่ชมก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศความสนุกสนานมาฝากเช่นเคย ซึ่งหนึ่งในคลิปที่สร้างความเอ็นดูสุดๆ คงหนีไม่พ้นคลิปที่น้องเกลพูดปลอบนกยูงไม่ให้ร้องส่งเสียงดัง น้องเกล แม่เดี๋ยวนกยูงร้องหิวอุ้ยร้องแล้ว เสียงนกยูงร้อง ใจเย็นใจเย็นน้องไปซื้ออาหาร ให้ใจเย็นใจเย็นน้องไปซื้ออาหารให้น้องเกลไปซื้ออาหารให้ ชมพู่ เกลกลัวไหม น้องเกล ไม่กลัว ชมพู่ ตกใจไหม น้องเกล ไม่ช้างร้องได้ ชมพู่ถึงกับเขียนแคปชั่นแซวลูกตัวเองปิดท้ายว่า ช้างเกี่ยวไรก่อน จากนั้นชมพู่อารยายังได้โพสต์ภาพที่น้องเกลนั่งทานอาหารอย่างจริงจังจนถูกแฟนๆแอบแซวสนั่นอาทิตย์น้องไปซื้ออาหารให้พี่กยุงแต่น้องขอมัมแป๊บนะใจเย็นใจเย็น สรุปนกยูงได้กินอาหารจากน้องเกลหรือยังน่ารักจริงๆเจ้าเปียกจอมแก่นน้องนนนนดูอาหารให้นกยูงแน่เลย ดูในจานไปเลยสิคะเกลนทำไมน่ารักงี้ เป็นต้น